สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับช่วงถามตอบคำถามนะครับ กับคำถามข้อแรกถามว่าเพื่อนๆคิดยังไงกับคำพูดที่ว่าอีกห้าปีชีวิตเราจะเป็นยังไง ขึ้นอยู่กับเพื่อนที่เราคบกับหนังสือที่เราอ่าน อันนี้ต้องบอกก่อนว่านะครับ หนังสือที่เราอ่านและคนที่เราคบเนี่ยค่อนข้างส่งผลต่อทัศนคติ ความคิดนะครับเป็นสิ่งที่เติบโตได้ไปตามประสบการณ์นะครับ ทุกครั้งที่เราเรียนรู้นะครับจากผู้คนจากประสบการณ์รอบตัวเนี่ยในทุกๆวันนะครับ คือคนที่เราคบแล้วก็หนังสือที่เราอ่านเนี่ยมันเป็นสิ่งที่อยู่กับเราในชีวิตประจำวันทุกวัน อย่างน้อยๆเนี่ยที่ผมรู้ก็คือการอ่านหนังสือเนี่ยทำให้เราเนี่ยเติบโตนะครับบนพื้นฐานของความรู้จากหนังสือที่เราอ่านนะครับ ทุกเล่มทุกตำรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นนิทานหรือนิยายหรืออ่าหนังสือสาระต่างๆนะครับ มันก็จะช่วยให้เรามีความรู้ในเรื่องนั้นๆนะครับ จากนิทานก็จะให้คติข้อคิดนะครับ อย่างนิยายก็จะให้แนวได้เห็นเหมือนกับว่าชีวิตของคนคนหนึ่งนะครับ ที่ถูกเขียนมาเป็นเรื่องราวครับ หรือหนังสือที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องการเงินความรู้ต่างๆ เราก็จะสามารถเติบโตและเก่งและเรียนรู้ในเรื่องเหล่านั้นได้นะครับ เพราะฉะนั้นการอ่านหนังสือเนี่ยค่อนข้างเปลี่ยนคนนะครับ ไม่งั้นตำรับตำราเหล่านี้นะครับ ถ้าไม่มีความจำเป็นเนี่ย ระดับการศึกษาที่สูงขึ้นเนี่ยเราก็จะพบว่าเขาก็ยังต้องอ่านหนังสือกันอยู่เลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ส่งผลและมีอิทธิพลต่อความคิดแล้วก็ประสบการณ์ในการทำงานนะครับ หนังสือค่อนข้างจะส่งผล อย่างน้อยๆ ถ้าเราเปลี่ยนคนที่คบไม่ได้ แต่เปลี่ยนแต่หาหนังสือดีๆมาอ่านได้เนี่ย ก็ค่อนข้างที่จะให้ประโยชน์นะครับ ประโยชน์กับเรา ส่วนเพื่อนที่เราคบหาเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยก็มีผลไหม ถ้าเราเป็นคนไม่ค่อยอ่านหนังสือ แต่เรามีเพื่อนเยอะ เราก็สามารถที่จะเรียนรู้จากผู้คนได้นะครับ เรียนรู้จากคนเหล่านี้ว่าถ้าเราเป็นคนอย่างไง เราจะจบลงแบบไหน ได้อะไรจากการเป็นคนแบบนั้นนะครับ เพื่อนที่ดีหรือเพื่อนที่ไม่ดีเนี่ย มันก็เป็นเรื่องของสามัญสำนึกในการแยกแยะอีก บางคนเนี่ยเป็นเพื่อนที่จริงใจนะครับ แต่ก็ไม่ได้แปลว่าจะเป็น อ่า เพื่อนที่ดี หมายถึงเขาเป็นคนดี แต่เขาอาจจะไม่ได้เป็นเพื่อนที่ดีก็ได้ บางคนเขาอาจจะเป็นเพื่อนที่ดี แต่เขาก็ไม่ได้แปลว่าเขาจะเป็นคนดี เพราะฉะนั้นการเลือกคบคนเนี่ยก็ค่อนข้างส่งผลนะครับ ส่งผลกับเราว่า เพื่อนที่เราคบหาเนี่ยเขาจะให้คำแนะนำอะไรกับเรา ซึ่ง ถ้าเขาไม่ได้มีความรู้หรือความเข้าใจเขาอาจจะหวังดีนะครับ แต่ความหวังดีที่ ไม่ได้มีความเข้าใจต่อปัญหาที่เราเผชิญมากพอ คำแนะนำนั้นอาจส่งผลกับเรา ในการที่จะ เปลี่ยนแปลงตัวเองหรือโชคชะตาที่จะเกิดขึ้นอีกห้าปีข้างหน้าได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้น การที่ เขามีคนบอกว่าคำถามนี้นะฮะถามว่า หนังสือที่อ่านกับคนที่คบเนี่ยส่งผลกับอีกห้าปีข้างหน้าไหมส่งผลครับ เพราะว่า สิ่งที่เกิดขึ้นในแต่ละวันเนี่ยมันเป็น สิ่งที่เกิดขึ้น อย่างต่อเนื่องนะครับในการใช้ชีวิตของเราเนี่ยเราใช้ชีวิตทุกวันเนี่ย เราเติบโตขึ้นทุกวันนะครับ ความรู้สึกที่เรามีต่อคนคนหนึ่งมันก็จะเพิ่มขึ้นเช่นเรารู้สึกดีกับคนคนนั้นมากขึ้นมันก็รู้สึก ดีจนกลายเป็นความสัมพันธ์ที่มีต่อกันที่ดีขึ้นด้วย ในขณะที่ความรู้สึกที่ไม่ดีเนี่ย ก็อาจจะเกิดเป็นความเกลียดชังเป็นอคติขึ้นมาได้เช่นกันนะครับเพราะนั้น เราเติบโตขึ้นทุกวันพร้อมกับความรู้สึกที่เราฟูมฟักตัวเราเองไปด้วย เหมือนกับความรู้เนี่ย เราอ่านหนังสือเราไม่อ่านหนังสือมันส่งผลนะครับ เราเติบโตขึ้นอย่างคนมีความรู้กับเติบโตอย่างคนไม่มีความรู้เนี่ยอย่างหนึ่งที่ผมพบก็คือ เรามีการแยกแยะต่อความจริงได้น้อย นะครับ ความจริงที่เราเจอในแต่ละวันเราแยกไม่ได้ระหว่างเนี่ยสิ่งที่เขาบอกเรามันเป็นความคิดเห็น หรือสิ่งที่เขาบอกเรามันเป็นเพียง เหตุผลของเขา นะครับ เราแยกระหว่างเหตุผลกับความเป็นจริงไม่ออก บางทีมันเป็นแค่คำแนะนำ แต่มันก็มาด้วยความ รู้สึกที่เหมือนจะหวังดีอะแต่ถ้ามันไม่ได้เป็นความหวังดีที่เข้าใจปัญหาของเรามากพอ มันก็เหมือนกับเขากำลังพูด ไม่ได้ให้กำลังใจเราเท่าไหร่นะครับอันนี้ก็จะเป็นเหมือนกับเพื่อนคนหนึ่งที่ ช่วยเหลือแต่ก็ตำหนิ นะฮะ เราก็ไม่ได้รู้สึกดีอ่ะก็คือ ช่วยไปด้วย แล้วก็ว่าเราไปด้วยด่าเราไปด้วยอย่างเงี้ยกับเพื่อนอีกคนหนึ่งที่ไม่ได้ตำหนิอะไรเลยแต่เขาก็ไม่ได้มายุ่งมาเบียดเบียนอะไรเรา เราอาจจะรู้สึกดีกว่ากับเพื่อนคนที่ไม่ได้มาเบียดเบียนอะไรเรามากกว่าเพื่อนที่อยู่กับเราแต่ก็เบียดเบียนเราอ่ะ ซึ่ง อันนี้ก็ต้องลองพิจารณานะครับการเลือกคบคนค่อนข้างส่งผลครับ ส่งผลเพราะว่าถ้าเราคบคนไม่ดี เวลาเราจะแก้ปัญหาอะไรเขาก็อาจจะบอกให้เราไปทำเรื่องที่ไม่ดี นะครับ ซึ่ง มันก็จะเป็นวิธีการที่ไม่ ไม่ได้ส่งผลดีต่อเราในระยะยาวอะนะครับ เพราะว่าไอ้การที่จะเป็น คนดีเนี่ยที่เราจะทำอะไรทำมาหากินหรือช่องทางอะไรก็ตามนะครับ มันล้วนแล้วแต่ต้องอดทนฝึกฝน นะครับ นิสัยที่ต้องฝึกทุกๆวันเนี่ยค่อนข้างส่งผล ต่อเราในระยะยาวนะครับ เพื่อที่เราจะได้เป็นคนอย่างที่เรา อยากจะเป็น เราก็อาจจะต้องยอมนะครับ ที่จะปรับเปลี่ยน นะฮะ อย่างอันนี้อย่างตัวผมเองเนี่ยเมื่อก่อนก็เป็นคน ชอบดื่มสุรานะครับ ตอนหลังนี่ก็ไม่ได้กินได้จับอะไรมากนะครับ คือไม่ได้ซื้อมากินอะไรอย่างนี้เลย ยกเว้นว่าจะมีงานอะไรบ้างก็กินเป็นพิธีนะ ก็พอเราไม่กินเนี่ย เพื่อนที่เขาไม่กินเขาก็เราก็ไม่ได้เลิกคบหา เพราะเราก็ไม่ได้ว่างไปเจอไปอะไรมาก เราไม่ได้มั่วสุมอะ ไปเจอไปกินอะไรแล้วอย่างเงี้ย เราก็ไม่ได้เจอเพื่อนกลุ่มนั้นนะครับ เราก็หยุดกินไปเลย เพื่อนกลุ่มนี้ก็ไม่ได้เจอกันเลย ก็ให้เวลากับตัวเอง อยู่กับตัวเองมากขึ้นนะครับ ถ้า เราจะต้องไปเจอสถานการณ์อะไรที่มันไม่ดี ก็อาจจะมีคนสร้างความเดือดร้อนให้เราด้วยนะครับ เพื่อนที่ไม่ดีก็จะหาปัญหามาให้ด้วย คบคนมีปัญหาเขาก็จะเอาปัญหามาให้เราด้วยนะครับ ก็ จบบทความนี้เนี่ยก็ขอฝากคำคมของขงจื้อไว้คำหนึ่งนะฮะ ก็ ถ้าต้องคบคนไม่ดีก็อยู่บ้านอ่านหนังสือดีกว่าครับ ขอบคุณครับ